อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Blacklist นะครับผม Blacklist นี่แปลว่าอะไรครับคุณดิม
เอาก็มึงติดบัญชีรายชื่อสีดำไง
เอาละ
เออ
เฮ้ยเอาเราเรามาร้านนี้เราติด Blacklist หรือเปล่า
ใช่คุณอยากทำ ซี พี อาร์ ด้วยหงหกชั้นป่ะล่ะ
ฮะคืออะไรวะ
เอาคุณไม่รู้จักกับ ซี พี อาร์ หงหกชั้นนะครับ
หกชั้นเลยเหรอ
เออเพื่อจะได้ไม่เห็นหน้า
แต่เห็นเขาติดที่คำแนะนำห้ามเอาไปใส่หัวไม่ใช่เหรอครับ
อันไหนครับถุงยาง
ถุง
อ๋อ
ถุงเราใช้ผิดประเภทใช่ไหม
อ่าโอเค
โอเค วันนี้เราพามาทุกท่านมากินอาหารนะฮะ มันจะมีเมนูเด็ดเลยนะฮะ ก็คือ <laughs> คืออะไรวะ ร้านนี้นะฮะเป็นร้านอาหารรวม
คือก่อนให้เป็นโควิดเมื่อก่อนเป็นร้านเหล้าไง
ๆอ๋อเป็นก็เขาเลยผันผันตัวเอง
ใช่เพื่อความอยู่รอด
เพื่อความอยู่รอดตอนนี้ขายแอลกอฮอล์ไม่ได้ก็มาขายอันนี้เอาวัตถุดิบที่เคยใช้มาเอามาทำเป็นอาหารนานาชาติเพื่อนานาชาติเนาะก็จะมีทั้งญี่ปุ่นเนาะแซลมอนซาชิมิแล้วก็มีพวกอิตาลีนะครับอ่าเป็นอะไรนะพิซซ่าแล้วก็มีอาหารอะไรอีกนะพวกไทยๆรวมๆอ่ะกุ้งแช่น้ำปลาอะไรก็มีเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะว่าจะมีอะไรบ้างปะตามวันนี้เราก็พาทุกท่านเข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะฮะนี่อันนี้คือแฮมใช่ไหมคุณเขาเรียกแฮมหรือเปล่า
ครับไม่รู้ครับ
โบโลน่าฮะโบโลน่าที่เป็นทีมฟุตบอลในอิตาลีหรือเปล่า
ครับใช่
อันนั้นมันโบโลญญา
บาร์เซโลนา
อันนี้
ที่ย้ายไป
เฮ้ยเดี๋ยวย้ายออกจากบาร์เซโลนาไปอยู่ปารีสนะฮะ แล้วก็โดก็ไปอยู่แมนยูแล้วนะฮะ
เซ็งเลยน่าไปอยู่เรือใบ
<laughs> โอเค นี่มีมิโลนาพริกด้วยนะโบโลนาเขามีตรงนี้ แล้วก็ข้างในนี้นะฮะ นี่ อันนี้เป็นเรื่องของสปาเกตตี้นะ อย่างที่บอกนะครับ อาหารเนี่ยมีอาหารพวกอิตาลีนะครับ นี่ เห็นไหมโบโลญญานี่ก็อิตาลีเห็นป่ะ แล้วก็สปาเกตตี้ก็อิตาลีอยู่แล้วนะครับ มีทั้งซอส ซอสครีม ซอส ซอสแดงนะครับ สปาเกตตี้เปล่า แล้วก็ผัดขี้เมานะฮะแล้วแล้วคนอิตาลีเขากินอย่างนี้ป่ะ
ไม่รู้ครับ คนบนดอย
<laughs> อันอันนี้อะ
อ๋ออันนี้เมนูโปรดแล้วครับผม
ข้าวผัด โอเค มาตามมา อันนี้คือซุปนะครับซุป นี่ อันนี้เป็นซุปต้มยำนะครับ อาหารไทยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นซุป ซุปอะไรเนี่ย ซุปครีมนะฮะ ใช่ป่ะซุปเห็ดแล้วกัน โอเค ให้ดูดีหน่อยนะฮะ เอากินเวลากินก็ใส่กับไอ้ขนมปังตัวนี้เนาะ แล้วก็อันนี้นะฮะ อันนี้คือซอสกีวีนะฮะ เฮ้ย ซอสเกรวี่นะครับ
น้ำเกรวี่
แล้วก็อันนี้คือมันบดในตำนานเนาะ
อร่อย
ใช่ใช่ผมนี่พูดไปเรื่อยนะน่าจะน่าใช่นะ เออเขาเขียนตรงนี้มันบดใช่แล้วฮะ มันบดนะครับ
ติ่มซำ
ติ่มซำ <laughs> อันนี้บุฟเฟ่ต์นานาชาติจริงๆเนาะ มีทุกอย่างนะฮะ แล้วก็นี่ครับ buffalo wing นะ แล้วก็มีพวกอันนี้น่าจะเป็นพวกเขาเรียกอะไรนะ เครื่องเคียงออเดิร์ฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผักขมอบชีส
โอ้น่าทานมาก
ปีกไก่นิวออร์ลีนปีกบนนะ ขนมปังกระเทียม แล้วก็เฟรนช์ฟรายเด็กนะครับ อันนี้เป็นรายอาหารที่เราสามารถตักเองได้เนาะ มาตามมาด้านนี้นี่ฮะ อันอันนี้อันนี้คือฟองดูนะฮะที่ทุกคนชื่นชอบนะ เด็กๆนะครับจะชื่นชอบฟองดูนะฮะ นี่คือมัชเมลโล่นะ วิธีการกินฟองดูเนี่ยไม่ยากนะครับผม นี่ <laughs> ยังไงวะ นี่นะฮะ
เอาจานมาใส่
จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปอย่างนี้นะเอาเอาเอาจานไปไหนวะ อ๋ออ๋ออ๋อนี่นะฮะฟองดูนะฮะ กินอย่างนี้แล้วก็กินเข้าไปเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดแมสออกนะ อ่ะไม่เป็นไรเราทำทำให้ดูเฉยๆพอนะครับ
โทรศัพท์ผมลงไป บอกให้ซื้อสายสายห้อยคอสายห้อยคอ
อันอันนี้อันนี้คืออ่าเหมือน Sizzler นะฮะคุณเคยไป Sizzler ไหม
อ่าไม่รู้จักครับ
ซิสเลอร์ที่ขายสเต็กอะฮะนี่นี่เขาจะมีขนมอย่างนี้นะเต็มเลยอันนี้ก็คล้ายๆนะครับเออเป็นขนมเป็นถ้วย
นี่ขนาดเรามาตอนนั้นเขาจะจะปิดแล้วนะ
ใช่ใช่
ของยังเยอะอยู่เลย
ของยังโอเคอยู่อันนี้คือสลัดบาร์นะฮะที่ทุกท่านชื่นชอบนะครับผม คุณธัญวัฒน์สนใจจะกินสลัดเยอะไหมฮะ
ใช่ครับผมปวดเลย
<laughs> ไปแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้สั่งได้บ้างเนาะ
เออผมยังนี่นะ
อ่าได้ได้ เรื่องปกติอยู่แล้วมันได้อยู่แล้วเรื่องอย่างเงี้ย
เออผมตั้งไว้ในกระเป๋าพี่อะ ผมรอให้รถนะ
ตอนนี้อาหารมาแล้ว
โอเคครับ
ไม่ได้ออกบ้านมากี่อาทิตย์ครับ
สองอยู่เก็บตัวหมกอย่างเดียว
วันนี้ลื่นลมดูอาหารบนโต๊ะฮะมีอะไรบ้าง
เออตกลงเชฟดิมเขาใช้ด้านไหนครับด้านนี้หรือด้านนี้
ด้านนี้
ด้านนี้อะครับแล้วนี่เขามีไว้ทำไมครับ
เขามีไว้ให้ติดกันเฉยๆไม่มันมีไว้งั้นแหละไม่รู้
ให้ให้ให้ความรู้เรื่องตะเกียบท่านผู้ชมหน่อยครับเชฟ
เราเถียงกันแทบตายเชฟ
เออจะใช้อะไรคีบก็ได้ขอให้มันคีบอาหารได้ก็จบนะครับอืม
อ๋อโอเค
นะครับนะท่านผู้ชมมึงจะใช้ด้านไหนเรื่องของมึงนะครับผม
โอ้ยของมาเสิร์ฟอีกแล้วเนี่ย ดูดิ
เราสั่งกันชุดใหญ่ไฟกระพริบแมบๆแล้วตอนนี้ของก็ทยอยมาใกล้ครบละเมื่อกี้ตอนที่ผมพูดอยู่ผมก็ติดปากกินกุ้งแช่น้ำปลานะ
เราสั่งสเต็กกันมานะฮะ นี่
ก็
เป็นไงอร่อยไหมกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลานี่ต้องบอกว่าน้ำจิ้มเขาที่ราดลงมานี่รสชาติเด็ดอันนี้ต้องอันนี้ต้องแนะนำเลยนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณจะมาถ่ายเนี่ยผมได้ลองชิม ซุปครีมเห็ดกับมันบดไปละ
ครับ เป็นไงบ้าง
ตัวมันบดเนี่ย body เขาใช้ได้เลยนะแต่ส่วน
หมายถึงว่า texture
อ่าใช่ body ของมันบดมันจะคือมันบดเขาไม่ได้เป็นมันบดแบบร้านฟาสต์ฟู้ดยี่ห้อหนึ่งที่แบบจะเป็นบดบดละเอียดเขาจะมีเขาจะมีแบบเขาเรียกว่ามี
มีความหยาบความ
มีความหยาบใช่
อะไรต่างกันหน่อย
มีความเป็น body อยู่แล้วก็ครบเครื่องแต่ส่วนน้ำ
มีการปรุงรสที่ดี
อ่าแต่ส่วนส่วนของน้ำเกรวี่ที่เรามาราดนี่ก็อ่าวันนี้เชฟอาจจะหนักมือไปนิดหนึ่งก็อันนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่
ผงชูรสหก
ไม่ใช่ผงชูรสสิป่ะอ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นต่อมาก็เป็นซุปครีมเห็ดซุปครีมเห็ดก็ไม่ต้องอะไรมากก็คือซุปครีมเห็ดนะฮะแล้วข้ามไปเมนูอื่น
เข้มข้นพี่อร่อย
อ่าเรามาดูเมนูที่สั่งมานะฮะที่ให้สั่งได้วันนี้ก็จะมีพวกพิซซ่าเนาะ
อ่า ก็มีแซลมอนแซลมอนพิซซ่าแล้วก็สเต็กก็แต่ผมดูแล้วผมมีความว่าผักขมอบชีสนี่น่าจะใช้ได้
นั่น ที่ตรงนี้เนาะ
ใช่แล้วก็ตัวแซลมอนน่าจะดีเพราะดูจากลายแล้วแต่ผมไม่ได้ชิมว่ามันคาวไหมนะฮะแต่ว่านี้ต้องตัดภายไปภาพคุณทันนะฮะเพราะแม่งกำลังแดกอย่างเต็มมันเลยฮะตอนนี้
น่าจะดี อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณทันลองอธิบายรสชาติแซลมอนนะฮะอ่ะ
อร่อยครับเอามากิน
คุณคุณลองกินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดิ
จริงๆจริงๆก็
เขาเขามีเขามีวาซาบิโชยุให้ใช่ไหม
แต่วาซาบินิดเดียวไม่ต้องเยอะครับ
ครับผม
ระบุก็แตะๆพอว่าจะเสียรสชาติ
อ่า
อืมอร่อยครับ
สดป่ะพอได้เนาะ
อร่อยครับ
พอได้อยู่โอเค
โอเคนะ
โอเคเนาะโอเคแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอีกนะไก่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 
ดูดูแล้วก็น่าจะแห้งนิดนึง
ผงหมักโรโบมันก็
เอาอีกแล้ว คุณจะมาเอ่ยชื่อ third party ไม่ได้นะฮะ
อ่าตอนนี้เราพาทุกท่านมาทานเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
สปาเกตตีน้ำเงี้ยว
อ๋อสปาเกตตี้น้ำเงี้ยวอ๋อน้ำพริกอ่องหรือเปล่า
ใช่ น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
เอาเอาน้ำเงี้ยวเนาะอ่าเดี๋ยวลองชิมนะฮะเดี๋ยวคุณก็พูดไปเรื่อยนะ
ไม่อร่อย
อร่อยใช่ไหม
มันเป็นการ mix
ไม่อร่อย
อร่อย
อ๋ออร่อย
อร่อยเนี่ยมันเป็นการ mix นะ
อืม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 
คือปกติเราจะกินแต่เส้นที่เป็นเส้นขนมจีนใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
อันนี้มันก็ให้ texture ที่ต่างไปแล้วเนี่ยพี่ลองเอาเส้นให้เขาดูมันไม่ใช่เส้นเส้นหนาๆนะแล้วเขาจะเส้นเล็ก
อ๋อคือคล้ายๆขนมจีนหน่อย
ๆผมคิดว่างั้นนะเพราะผมดูอะ
อันนี้เขาเรียกว่าพาสต้านะ
อ๋อพาสต้า
พาสต้าใช่พาสต้า
เส้นเบอร์เท่าไหร่ครับ
อืมประมาณสิบสอง
สิบสาม
เราใส่กีตาร์
ปกติแม่งรู้จักแต่เส้นใหญ่เส้นเล็กมาเจอเส้นพาสต้า
อืมเสร็จเลย
น่าจะเบอร์สี่ไม่เบอร์สามก็เบอร์สี่
ไม้ละเนี่ยหน้าไม้ละอ่ะ
ตะกี้คุณชอบเลยนะครับ
ซุปเห็ด
ซุปเห็ดเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยนะครีม
เห็ดออรินจิ
ครีมเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชิมไอ้นี้ผักขม
ที่
ผักขม บี เอ็น เค ไม่ใช่
ใช่ โอเคฮะเป็นอันรู้กันนะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องพูดมากนะ
อร่อยฮะ
อร่อย
<laughs> มันพยักหน้าอย่างเดียวไง
นี่นะฮะกุ้งกุ้งแชร์น้ำปลานะฮะ
อร่อย โอ้ยโดนจับเปล่า
คือคือกุ้งคือกุ้งที่แบบว่ามีมีความมีการแบ่งปันน้ำปลาเนาะเพราะว่าแชร์น้ำปลา
เยี่ยมไปเลย
<laughs> แช่แช่นี่ผมเป็นคนแพ้กุ้ง <laughs> น่าจะแพ้น่าจะแพ้ตรงมันกุ้งนะอันนี้กินได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแถวนี้ใกล้โรงพยาบาล โดยเฉพาะโรงพยาบาลสัตว์เล็ก
อืม
อันนี้ไม่ได้นะต้องหัดใหญ่
ใกล้หมอก็ได้
โอเคเมนูก็มีประมาณนี้นะฮะร้านตั้งอยู่ที่
อ่าเรียบคันคลองตรงข้ามกับอ่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
คันคลองใช่ไหมเลยก่อนถึงกาดเชิงดอย
ประเสริฐแลนด์
ก่อนถึงก่อนถึงประเสริฐแลนด์เนาะนี่แล้วเขาเอาอันนี้มาให้เรานะฮะนี่ของดีนะนี่แล้วตัวมีมันๆอย่างนี้ส่วนอะไรนะโอโทโร่ใช่ไหมโอโทโร่
ใช่
โอเควันนี้ไปละ บ๊ายบาย